ที่นี่หาไม่มีเลย
ก็ที่นี่โอมานบ่แม่นไทยแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ตำซั่วเด้พี่น้องตำซั่วขนมจีนเส้นสีชมพูนี่นะ ไอ้ใส่เส้นบักฮุงหน่อยๆเพราะว่าบักฮุงลูกน้อยๆใช่ไหมว่าข่อยเอาแบ่งไว้ตำอีกเทียหนึ่ง <laughs> จอนว่ามันเหลือลูกสุดท้ายแล้วมาพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกัน เลิกงานมาอันช่วงเบรกบ่ายโมง
ครับผม
มากินกับอัน ตำบักฮุงเพราะจะได้มีแห้งอยู่ด้วยค่ะว่าจิ้มแห้งปวดดอกฉันว่า จั่วหนึ่งว่าฉันว่า <laughs> รุนแรงเหลือเกิน ข้าวปุ้นสีชมพูพี่น้องข้าวปุ้นแห้งนะมาจากบ้านเราที่นี่หาไม่มีเลย
ก็ที่นี่โอมานบ่แม่นไทยแลนด์
ตอบที่ทิมตากู
ชิมรส
เป็นได้ข้าวผัด หมูอ้วนไหมได้ข้าวผัดผัดแต่เมื่อวานเอามาอุ่นเอา ใส่ตู้เย็นแหละมาอุ่น
เนี่ยแล้วก็ว่าหมูอ้วนเรื่องมากใช่ไหม แต่ขอครั้งคือหมูอ้วนยังกินเลย
มันบ่มีเขาซื่อๆนี่นะ
มี
เออเป็ด ครับ ได้สาระแนกินกับ เข้ากันดีเนี่ย
สารแหน่
มองหาอัน เส้นมะละกอไม่เจอ
ก็ทำไมเหรอยอมจะเจอได้ไง เนี่ยขนมจีนเกาะจมพูนอยู่
มาก่อนไหม
กินรส แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่อิ่ม
ขนมจีนแห้งเหลือ2 ถุงเองอ่ะทีเนี้ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนเลยขนมจีนจะหมดละ
กลับบ้าน
กินแต่ข้าวปุ้นเหรอ
นั่งเครื่องขึ้นมา ที่ตัวเมืองมากัดก็มีขาย
อืม นั่งรถเมล์ไปนะ
โมไปดำเด้อ
มา
นั่งรถตั้ง3-4 ชั่วโมงมาเลย
ไปกลับ6 ชั่วโมงนะ
บอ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 
จากที่ร้านไปเนี่ย
ลูกค้าเมื่อกี้ก็นั่งขับรถมาจากมัดกัดนะ
เหรอ ทำไมมันก็ไม่มีที่นวดไง
นี่แวะมาแถวนี้
อืม
ก็เลยเจอร้านนวดก็เลยแหมนวด
สงสัยเมื่อย
เมื่อยคอมาใช่ อย่าลืมนะครับเมื่อยคอ
ลูกค้าเมื่อวานมาจากอาบูดาบีเลย สงสัยอันเขาขี่รถมาเลยนะเธอขับรถมาเลย
มันก็ไม่ไกลแหม
เหรอ
7 ชั่วโมง
มันเขตติดกันกับไอ้ ดูไบใช่
ใช่
เนี่ย
ขับรถ7 ชั่วโมง7 ถึง 8 ชั่วโมงเอง ติดอาบูดาบีไม่ได้ติดดูไบ
จ้ะ
ดูไบมาเลยอาบูดาบีไปอีก ใช่ปะ
อืมไม่ใช่จริงเออ รัสไคมาวะ
นั่นแหละ รัฐไคมาอาบูดาบีแล้วก็ดูไบ
อืม แต่ที่นี่คือ ติดกับไอ้ อาบูดาบีด้วยอ่ะเหรอ
คือ สำรวจมาหมดแล้วแผนที่โลก โอ้ยหนีกลับบ้าน
มาจากไหนก็ช่างเถอะ หนวดก็ไม่ได้ติปดอกสัว <laughs> เออ ก็ติปดีอยู่
ก็ได้หรอก
ก็ติปดีอยู่ผมว่า
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ นั่นเนี่ยนวดไม่ได้ติปเลย นวดไม่ดีมั้ย
ฉันก็นวดไม่ดี
ทำไมได้ติปอ่ะ
แล้วแต่คนถูกชะตาเขาให้เขาเห็นหน้าโอ้ยอ้วนๆตัวปลกลุกลุกสงสารไง
<laughs> ก็คือนะ แล้วแต่บางคนอ่ะ
แล้วแต่บางคน
เขาอยากให้เขาก็ให้
ทิปฉันก็ทิปบริสุทธิ์ด้วยจ้ะ
ที่บริสุทธิ์เด้อที่ได้มาใช่ไหม
อืม
มันเป็นตามปักแกงใช่
แม่น ฉันทำไมฉันบริสุทธิ์เสมอ
ใช่ อะไรพี่น้องเพชร ขอเริ่มล้างไปที่ประเทศเนี่ย ขอพูดโกอีกเลย มันนี่กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ซอยเบิงซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยอันคอมเมนต์ในเพจน้อยๆยังข่อย <laughs> ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิงแย่งตัวข่อยตลอดไปเด้อมันนี่ไปครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า
ไม่พูดอะไรบ้างอ่ะ
พูดอะไรเหนื่อย
<laughs> เมื่อยเฮ็ดงาน